สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับอ่าคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับอ่าที่พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดนะครับอ่าในยามกลางคืน กะสิมืดๆจักหน้อยนะครับพี่น้องนะครับกะที่ให้เบิ่งนะครับลักษณะการเปิดดอก ลักษณะการเปิดดอกแบบเอาข้อขวดออกนะครับ เอาข้อขวดออกนะครับแล้วก็พับปุ๊บพับอ่า ปลายถุงพลาสติกเข้าไป คือเก่าอ่าเสมือนกับ อ่า เฮาบ่ทันได้เปิดดอกนะครับก็คือ ม้วนพลาสติกขึ้นไปขึ้นไว้คือเก่านะครับแต่ว่าเอาข้อขวดออกนั่นเองนะครับการเฮาเปิดดอกลักษณะนี้นะครับเฮาก็สิได้ดอกเห็ดที่นะครับ ที่ขาสั้นนะครับ ขาสั้นหมายถึงนะครับ ในช่วงที่ระหว่างข้อนะครับออกมาถึง ปากของพลาสติกจุดนี้นะครับที่เห็ดจะออกมานะครับ ก็จะ สั้นแค่นี้นะครับก็จะสั้นแค่นี้เวลาเห็ดมันโผล่ออกมานะครับโผล่ออกมาปุ๊บมา ลักษณะการเกิดดอกของเห็ดนะครับมันโผล่ออกมา อาจาก ปลายของพลาสติกนะครับปลาย ของพลาสติกที่เราพับไว้นะครับก็จะเกิดเป็นดอก ออกมาแบบนี้นะครับจะเห็นว่าขาสั้นนะครับลักษณะเห็ดแบบนี้ก็จะขาสั้น การออกดอกก็จะเหมือน อ่าคล้ายๆดอกไม้นะครับออกเป็น ช่อแตกออกมาแต่ละ อ่า เกินอะไรเขาเอิ้นว่าแตกออกมาแต่ละดอกแต่ละดอกนะครับเห็นไหมคล้ายๆดอกไม้นะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันกับการเปิดดอกแบบชนิดที่ว่าออกมาแบบนี้นะครับ อ่าคันออกอ่าออกมาแบบนี้ปุ๊บขามันสิยาวนะครับขาเห็ดก็สิยาวผู้ใดมักขาเห็ดยาวๆนะครับ ผู้ใดมักขาเห็ดยาวก็เอาพลาสติกออกมาแบบนี้นะครับเห็ดมันก็จะเลื่อนออกมาขายาวๆออกมาจังสิมาสร้างเป็นใบอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือลักษณะการออกดอกนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆดอกไม้นะครับ ดอกน้อยออกมาใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับออกมาใหม่ อ่ามือหนึ่งผ่านไปนะครับ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็แล้วแต่ผู้มักครับผู้ใดแม่ค้าผู้ใดก็มักเห็ดขาสั้นมักเห็ดขายาวเขาก็ ปรับตามแม่ค้านะครับแม่ค้าที่คอมเมนต์เข้ามาเองนะครับอันนี้คือลักษณะ การออกดอกนะครับ แต่ผมคิดว่าการ เปิดดอกแบบนี้ก็โอเคนะครับดอกงามดีนะครับได้ตัดขาออกนิดเดียวนะครับ ส่วนอาหารที่มาสร้างเป็นขาเนี่ยจะบ่ถูกตัดทิ่มหลายในเวลา ที่เราตัดขาเห็ดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่กันปล่อยถุงพลาสติกยาวออกมานะครับยาวออกมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันยาวออกมาปุ๊บ นี่ ดอกเห็ดเทียมที่ขามันที่พ่นออกมามันก็กลายเป็นขายาวจังมาเป็นใบเป็นดอกนะครับ แต่ก็พับพับเขาปุ๊บแบบนี้ มันพ่นออกมาแล้วปุ๊บมันก็สามารถสร้างใบได้เลย นะครับมันก็จะแตกต่างกันนะครับในส่วนของ ลักษณะการเปิดดอกนะครับ แล้วถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็สิมีคนถามว่าเอ๊ะเราข้อขวดออกเฮ็ดหยังนะครับ เอาข้อขวดออกเฮ็ดหยังคือบ่เปิดค่าข้อขวดโลดนะครับอาสาเหตุที่เอาข้อขวดออกนะครับก็คือเพื่อการเก็บเห็ดที่ง่ายนะครับง่ายเก็บง่ายๆครับโยกซ้ายขวานิดเดียวออกนะครับ อ่าโยกออกเก็บง่ายๆนะครับเก็บแบบนี้นะครับการเก็บ โยกนิดเดียวก็สิบ่มีอ่าเศษตีนเห็ดค่านะครับก็สิบ่มีเศษตีนเห็ดค่า อ่าตีนเห็ดก็สิบ่ค่าอยู่นี่นะครับโยกปุ๊บนี่ เพราะว่ามันยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่ามันยืดหยุ่นอ่าถ้าเราเอาข้อขวดค่าไว้ปุ๊บ อ่าบางที่เราดึงอาจจะมีเศษตีนเห็ดค่า นะครับเห็ดที่เราเก็บออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ครับ เบิ่งลักษณะการออกดอกครับ ผู้ใดมักแบบนี้ก็ ดอกงามๆขาสั้นๆตัดขานิดเดียวนะครับก็เอาลักษณะนี้นะครับ ผู้ใดมักขายาวๆได้น้ำหนักดีนะครับ อ่าก็เอาอีก เอาอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับอ่าอีกฝั่ง อ่าที่ นี่ครับลักษณะนี้นะครับลักษณะการเปิดดอกที่ผมว่าอีกแบบหนึ่งก็คือเห็ดขายาวๆนะครับ ให้ขายาวก็คือเอาเอาออกมาแบบนี้ นะครับก็สิได้ขายาวก็สิได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่าผู้ใดบ่มักขาว่าขาเห็ดมันแข็งนะครับเขาเขาก็จะบ่เห็ดแบบนี้นะครับนี่ อันนี้คือ การเปิดดอกแบบ อ่า ทั้งสองแบบที่ผมได้แนะนำพาเบิ้งนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นขายาวๆแบบลักษณะนี้ ครับ กำลังออกดอก นี่ขายาวๆเก็บออกมาปุ๊บ เป็นลักษณะนี้ ขายาว ครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปการเปิดดอกแบบเลือกได้ว่าที่เอาขาสั้นขายาวนะครับแล้วแต่ผู้ใดมักนะครับก็ ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับจึงใดก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนะครับ จังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้นำนี่เด้อครับพี่น้องเพื่ออ่าบ่พลาดคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับที่จะได้เฮ็ดอ่าคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ซุมื้อนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ อ่าจังใดก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ